มาแล้วมาแล้วค่ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน ต้อนรับเข้าสู่ดาราเดลี่บันเทิง WeekEND พบกันเป็นประจำเวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไป เจอกันได้หลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook daradaily.com และ YouTube daradaily official วันนี้จะพาแฟนๆ มาพบกับความน่ารักสดใสของน้องๆวง CGM48 รุ่นที่ 4 เปิดตัวเดบิวต์เรียบร้อยแล้วกับซิงเกิลที่ชื่อว่า สิ้นสุดทางแพ้ เพลงจะมีความแอนิเมะหน่อยๆ ฟังแล้วรู้สึกน่ารักเหมาะกับน้องๆ มากๆ รวมทั้งให้เมาส์กันเองในวง ส่วนใครจะรับบทเป็นตัวโดน โดนเมาส์หนักสุด เดี๋ยวไปติดตามความ Exclusive กันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเรา CGM48 รุ่นที่ 4 สวัสดีเจ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะ นิชา CGM48 รุ่นที่ 4 มาจากจังหวัดอยุธยาอายุ 15 ปีค่ะ
ค่ะ สตางค์ปอ CGM48 รุ่นที่ 4 อายุ 17 ปีมาจากจังหวัดลำปางค่ะ
สวัสดีค่ะ ชีเน่ CGM48 รุ่นที่ 4 อายุ 18 ปีมาจากจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ค่ะ หงหยก CGM48 อายุ 21 ปีมาจากระยองค่ะ
สวัสดีค่ะ เอล CGM48 รุ่นที่ 4 มาจากจังหวัดกรุงเทพค่ะ
สวัสดีค่ะ ปลายฟ้า CGM48 รุ่นที่ 4 มาจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ อายุ 13 ปีค่ะ
สวัสดีค่ะวาเลนไทน์ CGM48 รุ่นที่ 4 มาจากจังหวัดเชียงใหม่อายุ 17 ปีค่ะ
Hetaretachiyo หรือในชื่อภาษาไทยที่มีชื่อว่า สิ้นสุดทางแพ้ค่ะ ก็เพลงนี้นะคะตามชื่อเพลงเลยค่ะ สิ้นสุดทางแพ้ แปลว่าเราเคยเป็นผู้แพ้มาก่อนใช่ไหมคะ ก็เปรียบเหมือนพวกเราได้ค่ะ พวกเราใน 7 คนนี้นะคะ ก็เคยออดิชั่นวงนี้มาหลายรอบแล้ว หรือว่ามีความพยายามหลาย ๆ ครั้ง แต่ก็อาจจะไม่สมหวังนะคะ หรือจะเปรียบเปรยเป็นการแพ้ก็ได้ แต่ว่าตอนนี้พวกเราก็ได้มาเป็น member รุ่นที่ 4 ด้วยกันแล้วนะคะ ก็ถือว่าสิ้นสุดทางแพ้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ ก็รู้สึกว่าเราก็ก่อนออดิชั่นก็คิดว่าทุกคนก็คงเตรียมตัวแล้วก็เตรียมใจมาเยอะมากๆ แล้วก็อยากจะเข้ามาติดที่นี่ แล้วก็แบบเราก็พยายามมากๆ เหมือนกับในเพลงที่บอกเลยค่ะว่าเราจะสิ้นสุดทางแพ้แล้ววันนี้เราก็มาสิ้นสุดทางแพ้แล้วค่ะ เพราะเราก็ได้เดบิวต์แล้ว
ค่ะ หนูก็ได้มีโอกาสเข้ามาออดิชั่นเป็นครั้งแรกเหมือนกันค่ะ แล้วก็สุดท้ายก็ติดเข้ามาเป็นรุ่น4พร้อมกับเพื่อนๆทุกคนใช่ค่ะ ก็ เหมือนที่ผ่านมาพวกเราทุกคนก็พยายามกันมามากๆ พยายามแบบว่าทำตามความฝันของตัวเองมาตั้งแต่เด็กๆค่ะ จนแบบว่าตอนนี้พวกเราก็สิ้นสุดทางแพ้ได้เข้ามาเป็นไอดอลแล้วค่ะ
โอเคค่ะของหนูนะคะวันออดิชั่นนะคะ สิ่งที่หนูเตรียมไปก็คือร้องแล้วก็เต้นค่ะร้องก็จะเป็นร้องเพลงของ AKB ค่ะ เป็นวงพี่สาวของพวกเราค่ะ แล้วก็เต้นของ AKB เหมือนกันค่ะ แล้วก็จะมีร้องเต้นที่ต้องบังคับมาอยู่แล้วค่ะ
นอกจากเพลงที่บังคับมาแล้วนะคะ หนูก็วันนั้นหนูโชว์เต้นเพลงดาเรโนค่ะ เพลงที่1ตรงนั้นเป็นฉันได้ไหมค่ะ เป็นเพลงแนวเท่ๆค่ะของ BNK48 ค่ะ แล้วก็ โชว์เต้นแบบว่าเป็นสไตล์ฮิปฮอป dancehall อะไรประมาณนี้ค่ะ
ก็ของหนูส่งออดิชั่นมาหลายรอบมากๆค่ะ เป็น 5 รอบ เพิ่งเคยผ่านรอบมาเจอกรรมการรอบนี้เป็นรอบแรก แล้วก็มาติดตัวจริงเลยค่ะ ก็สิ่งที่หนูโชว์ รอบที่เจอกรรมการรอบแรกหนูเต้นนันทนาการค่ะ แล้วก็รอบ final audition หนูรำพัดจีนค่ะ
ค่ะก็นิชาออดิชั่นมาหลายรอบแล้วเหมือนกันค่ะ แต่ว่าส่วนรอบนี้นะคะ ต่อหน้าคณะกรรมการโชว์ความสามารถพิเศษเป็นเต้น lead ค่ะ ส่วนรอบ final นะคะ เต้นเพลง Rumor ค่ะ ของ AKB ค่ะ
ตอนแรกตอนที่ออนรอบแรกค่ะ หนูเป็นโชว์ความสามารถพิเศษเป็น lead เหมือนกันค่ะ แต่เป็น lead มอค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็พอเป็นออดิชั่นรอบที่2น่าจะเป็นการร้องเพลงค่ะ แบบเป็นการร้องเพลงเพิ่มเติมค่ะ ใช่ แล้วก็หลังก็จะมีแบบพวกแบบโชว์พิเศษก็จะมีแบบโชว์เต้น Kiss Me BNK48 ด้วยค่ะ
โชว์แรกนะคะเป็นกีตาร์เหมือนกันค่ะ เป็นเพลงมาลีค่ะ แล้วก็รอบ final หนูโชว์เป็น กีตาร์เหมือนกันค่ะ เป็นเพลงไฟโตะค่ะ ก็ยากอยู่ค่ะ แต่ก็ทำได้ค่ะ
ค่ะของหนูนะคะเล่นคีย์บอร์ดค่ะในรอบแรกที่เจอกรรมการเล่นโอเนกายวาเลนทีนค่ะก็คือมาจากวันนั้นมันเพิ่งผ่านวันเกิดหนูมาวันหนึ่งก็คือวันวาเลนไทน์ใช่แล้วแบบว่าพอจบวันเกิดหนูปุ๊บต้องออดิชั่นต่อเลยก็เลยเล่นเป็นโอเนกายวาเลนทีนค่ะแล้วก็ พอ final เนี่ยหนูก็เล่นเพลงจะไม่หนีจากความฝันค่ะเล่นคีย์บอร์ดเหมือนกันแล้วก็โชว์ความสามารถพิเศษเป็นวาดรูปด้วยก็เป็นวาดรูปแบบกรรมการที่อยู่ตรงหน้าหนูครบทุกคนเลยใช่ เขาบอกว่าเหมือนนะใช่
ก็พอเพลงปล่อยออกไปแล้วนะคะ ชื่นใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่ากระแสตอบรับดีมากๆ มีแต่คนชอบเพลงของพวกเราค่ะ บอกว่าเพลงดีปลุกใจมากแล้วก็แบบเพลงมันสุดๆเลย แล้วก็MV นะคะดีมากๆแบบเรียกเสียงเรียกน้ำตาได้หลายคนเลยค่ะ แล้วก็แฟนคลับชอบกันมากเลยค่ะ มีแต่คนชมพวกเราดีใจมากเลยค่ะ
หนูชอบฉากที่หนูนั่งรถแดงแล้วก็ต้องดู MV ของพี่ๆรุ่นหนึ่งซึ่งแบบว่าตอนนั้นอ่ะแบบผู้กำกับเขาไม่ได้บอกว่าให้หนูอ่ะแบบเอาฉากไหนใน MV คาเซโวแต่หนูอ่ะพยายามกอไปตรงที่เป็นคามิหนู <laughs> แบบพี่หนูต้องได้ออกพี่หนูต้องได้ออก MV อะไรอย่างงี้แล้วมันก็ไปกอโดนแบบพี่ปิ๊งพอดีแล้วก็ตรง teaser ก็แบบว่ามีพี่ปิ๊งอยู่ในนั้นด้วยหนูดีใจมากเลยค่ะใช่ ใช่เรางงไม่ว่ายังไงพี่หนูต้องได้ออก MV ใช่ใช่
ฉากของหนูก็จะเป็นตอนที่นอนบนรถ แดงค่ะ แล้วก็เดินลงมาเจอลูกยางค่ะ ตอนที่เขาถ่ายเขาบอกว่าให้หนูหลับปุ๋ยแปลว่าหลับเลย หนูก็เลยหลับเลยค่ะ แล้วพอตื่นก็เลยตื่นค่ะ
ส่วนของหนูที่จริงหนูมีสองฉากที่ชอบค่ะ ก็ฉากแรกของหนูจะเป็นกินไอติมแล้วก็ฟังเพลงใช่ไหมคะคือหนูอะได้กินสามไม้เลยค่ะ เพราะว่ามันกินละละลายกินละละลายแล้วมันต้องถ่ายแบบไปเรื่อยๆค่ะเหมือนช็อตแรกได้ปุ๊บกินแท่งใหม่ช็อตแรกได้ปุ๊บกินแท่งใหม่มันก็เลยอิ่มใจค่ะ ใช่ ใช่ค่ะถูกแต่ว่าที่ชอบแบบว่าชอบหนูเป็นคนชอบแบบสาย production นิดนึงก็คือการตัดต่อแบบว่าพี่เขาแบบเล่าให้ฟังว่ามันจะมีแบบว่าเหมือน hook สองอะค่ะพวกหนูจะเต้นแล้วคือมันจะสลับกันแบบว่ามันเป็นทุกอย่างเหมือนเดิมเลยแต่ว่าจะตรงกลางเนี่ยจะเป็นเปลี่ยนคนเต้นนะคะแล้วหนูชอบมากเพราะว่าแบบพอมันออกมาปุ๊บคือมันแบบเหมือนตามแบบในภาพที่หนูแบบวาดไว้เลยค่ะ ใช่ค่ะ
ของนิชานะคะชอบฉากที่อยู่บนสะพานค่ะที่แบบว่าแบบหันไปแล้วจะเจอพี่สีตาบอกว่าแบบกัมบะเลหรือแบบไปกันเลยเพราะว่าฉากนั้นได้กินชาเขียวด้วยค่ะ <laughs> ใช่ ใช่ชอบมากเลยค่ะได้กินชาเขียวมีความสุขมากเลยค่ะแล้วก็แบบหลังจากนั้นเขาก็จะถ่ายลูกยางวางไว้บนสะพานแยกไว้หนูแบบว่าคิดว่ามันมีความหมายดีค่ะ แล้วก็ชอบฉากที่ลูกยางตกใส่หัวด้วยค่ะเท่สุดๆเลย
ค่ะก็หนูชอบฉากที่เป็นฉากเดี่ยวของหนูใช่ไหมก็จะเป็นฉากแบบว่าหนูสานตะกร้าไม่ได้หนูแบบหนูท้อใจหนูเหวี่ยงวีนอะไรอย่างนี้ค่อนข้างเป็นตัวของตัวเองนิดนึงมันเป็นทางแบบหน้าตาที่เราถนัดในการทำเลยก็เลยแบบว่าการถ่ายทำเป็นไปได้อย่างรวดเร็วมากๆเลยค่ะใช่แล้วก็มีตอนลูกยางตกไปบนพื้นด้วยแล้วก็หนูก็ก้มเก็บใช่ไหมคะแล้วเล็บหนูมีเลขสี่ ใช่แล้วมันแบบเป็นภาพที่น่ารักมากแบบเก็บลูกยางแล้วก็เห็นเล็บเลขสี่อะค่ะ มันเป็นซีนที่แบบน่ารักมาก
ซีนที่หนูชอบนะคะเป็นซีนที่วิ่งบนสะพานค่ะแล้วก็ข้างหน้าเราจะเป็นพี่ๆ center รุ่น1รุ่น2รุ่น3ค่ะรู้สึกว่าเป็นซีนที่มีความหมายดีมากๆแบบว่าทำเอาแฟนคลับแบบว่าน้ำตาไหลกันเลยใช่แล้วก็อีกซีนหนึ่งที่ชอบก็คือเป็นซีนที่ถ่ายที่คาเฟ่ค่ะแบบว่าจะเป็นแบบว่าหนูกับพี่หยงหยกเดินใช่ไหมคะแล้วแบบที่กระเป๋าของเราก็จริงๆแล้วแอบซ่อนเข็มกลัดแล้วก็แบบห้อยรูปของพี่ๆที่เราชื่นชอบไว้ด้วย
ก็หนูชอบทุกซีนที่เพื่อนๆพูดเลยค่ะ แล้วก็จริงๆก็รู้สึกว่าทุกอย่างพอรวมกันออกมาเป็น MV แล้วเป็น MV ที่ดีมากๆ แล้วก็รู้สึกว่ามันสื่อความหมายออกมาตรงตามที่แบบว่าเราได้ยิน storyboard ครั้งแรกเลยค่ะ แบบว่าเป็นเด็กที่แบบไม่ยอมแพ้แล้วทำตามความฝันแม้จะเป็นเด็กธรรมดาอะไรพวกเนี้ยค่ะ แล้วพอ MV ออกมามันตามนั้นเลยค่ะ มันทำให้หนูแบบว่ารู้สึกว่าทุกซีนเป็นซีนที่พิเศษมากเลยค่ะหนูจะชอบเป็นท่อนของหนูค่ะ ต่างคนทุ่มเทร่างกายใจมากมาย อยู่ที่ใครจะลงแรงไปมากเท่าไรเหงื่อบางคนไหลเพราะใช้พลังกายและบางคนสูดหายใจเข้าไปสุดปอดเต็มที่เลย ค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันตรงกับตัวหนูเองด้วยค่ะ เป็นท่อนที่หนูได้แล้วก็ตรงกับตัวหนูด้วย เพราะว่าเวลาเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็อยากให้ตัวเองลองแบบสูดหายใจเข้าลึกๆก่อน แล้วลองทำมันอีกครั้งหนึ่งมันก็จะทำได้แน่นอนค่ะ
หนูชอบเป็นท่อนพูดของสตางค์ปอนค่ะ เป็นท่อนที่พูดว่าอะไรนะฉันเองก็จะทำมัน
เหมือนกันนะ
เหมือนกันนะในแบบของฉันใช่ค่ะรู้สึกว่าฟังแล้วแบบใช่คือแบบพวกเราก็แบบพยายามทำแบบพยายามพิสูจน์ตัวเองมาเสมอค่ะใช่
ก็ชอบท่อนพูดตัวเองเหมือนกันค่ะแล้วก็มีอีกท่อนหนึ่งเป็นท่อนร้องก็เราอาจจะไม่มีใครชื่นชม ในชีวิตของเราก็ไม่สน ใช่ก็เป็นแบบว่า คำในใจเลยค่ะใช่ ใช่ค่ะ
ของนิชานะคะก็ชอบหลายท่อนแต่ว่าแบบก็มีท่อนพูดที่แบบว่าทุกคนแบบชอบมากๆแล้วหนูก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเต้นไปด้วยแล้วเท่มากๆค่ะมันจะร้องว่า เอ้ยมันจะพูดว่า ฉันถูกเรียกว่าเป็นคนขี้แพ้มาโดยตลอดฉันเองก็คิดว่าตัวเองเป็นคนที่แพ้มาตลอดเหมือนกันมันคงเปลี่ยนอะไรไม่ได้หรอกแม้ฉันจะพยายามมันอย่างเต็มที่แล้วแต่ฉันก็จะลองทำดูนะถ้ามีสิ่งที่คนขี้แพ้สามารถทำได้ใช่มันเท่มากเลยค่ะแบบถึงเราจะเป็นคนขี้แพ้แต่ก็จะทำในแบบทำให้เต็มที่ที่สุดในเท่าที่แบบคนขี้แพ้สามารถทำได้
ของหนูก็แบบท่อนนี้คือเป็นท่อนที่ชอบตั้งแต่แบบฟังเวอร์ญี่ปุ่นเลยค่ะ เป็นท่อน ฮุกสุดท้ายที่มันจะเป็นแบบว่าเหมือนมาช้าๆก่อนนะคะแบบกินใจเรียกว่าเป็นท่อนกินใจดีกว่า มันจะร้องแบบ พวกคนขี้แพ้อย่างนี้ทำไมไม่ลองวิ่งดูสักทีสักทีได้หรือเปล่า แต่ว่ามันเป็นแบบว่ามันจะเป็นช้าๆค่ะแล้วตอนทำไมไม่ลองวิ่งมันจะเป็นเหมือนกันเราปลดปล่อยพลังออกไปอะค่ะมันทำให้หนูแบบรู้สึกว่าท่อนนั้นเป็นท่อนที่มันมี power หนึ่งมากๆแบบถ้าใครฟังแล้วแบบมันจะซึ้งเลยอะค่ะใช่ค่ะมันก็เลยแบบว่าเป็นท่อนที่รู้สึกว่าเป็นกิมมิคที่ชอบมากๆ
หนูชอบท่อนเดียวกับพี่สตังปอนค่ะ แล้วก็ต่อท่อนข้างหลังก็คือท่อนของหนูเองมันร้องว่าช่างมันเถอะจะเป็นยังไงก็ช่างมันอยู่ที่เราได้ทำมันไปหรือยังค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าแบบท่อนนี้มันเข้ากับรุ่นสี่มากๆเลยค่ะ แล้วก็แบบหนูก็ชอบมากๆ เพราะว่าฟังแล้วมันก็รู้สึกว่ากินใจค่ะ
หนูชอบท่อนเปิดของเพลงเลยค่ะที่มันร้องว่าไม่พูดแล้วไม่พูดจริงๆว่าพยายามเราจะไม่พูดอีกเพราะฉันรู้แล้วว่าเธอทำมันเต็มที่ทุ่มเทสุดๆแต่ก็ได้แค่นี้ ความหมายก็ตรงตัวเลยคือว่าก็แบบก็เรารู้แล้วว่าแบบเราอ่ะแบบทำมันเต็มที่สุดๆแล้วบางทีแบบบางอย่างแบบอย่างยกตัวอย่างเรื่องออดิชั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเชื่อว่าทุกคนที่อยู่ตรงนี้แบบว่าที่ออมไม่ผ่านกันมาแบบว่าทุกครั้งเขาทุ่มอย่างสุดตัวแล้วแต่ว่าก็มันได้เท่านี้ ใช่ ก็เลยรู้สึกว่าชอบค่ะมันแบบว่า relate กับตัวเราอีกดีประมาณ5เดือนแล้วถ้านับตั้งแต่ candidate เลยมันประมาณ5เดือนแล้วค่ะ
หนูขอพูดเลยค่ะ เพราะว่าหนูกับน้องเป็น roommate กันค่ะ แล้วเหมือนช่วงนี้น้องเพิ่งไปดูอนิเมะเรื่องหนึ่งมาค่ะ แล้วน้องก็ จำบทพูดมาพูดทั้งวันทั้งคืนหนูขนาดหนูนอนหลับแล้ว น้องก็ยังพูดไม่หยุดเลยค่ะ หนูแบบ ดีดีค่ะดี ถือว่าแบบว่า สื่อมีผลต่อเด็กจริง ๆ ค่ะ <laughs> ไม่หนูบอกหนูก็จะแสดงท่าทีออกมาค่ะว่าหนูอยากนอนมาก แต่น้องก็
เอาคนนี้ก็แบบช่วงออดิชั่นพูดมากๆนะคะ ก็ตอนออดิชั่นเราจะแบ่งเป็น2โต๊ะแบบคุยกันใช่ไหมก็จะเป็นแบบโต๊ะ candidate เก่าก็จะมีนี่ แล้วก็นี่รวมกันมีอยู่2นี่อีก แต่นี่ไม่ค่อยพูดค่ะ แต่2คนนี้พูดไม่หยุดเลยพูด แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาเริ่ม introvert มากขึ้นแล้วใช่เดี๋ยวนี้เขาแต่ว่าก็คนนี้ก็ยังแซงคนนี้ไม่ได้อยู่ก็สูสีกันอยู่ค่ะ
คือแบบว่าตอนนั้นอยากสนิทกับทุกคนไง ก็เลยแบบว่าพยายามแบบว่าพูดเยอะๆ แต่แบบคือหนูอาจจะดูเป็นคนพูดเยอะก็จริง แต่ว่าทุกคนกำลังโดนนิชาหลอก ใช่ คือแบบว่าเหมือนที่พี่ชิเน่พูดเลย คือแบบว่าพอน้องได้พูดแล้วก็พูดไม่หยุดอะไรอย่างเงี้ย ใช่แบบว่าเมื่อก่อนเคยแบบว่าเฮ้ยเคยพูดรู้สิเคยพูดด้วยกันพร้อมกันหมดเลยว่านิชาเนี่ยเป็นเด็กน่ารักเรียบร้อยเนาะไม่ค่อยพูดเลย ไม่เป็นไรน่ารักน่าเอ็นดู แต่เดี๋ยวนี้อาจจะยังนะ <laughs> เอ้ยน้องดูพูดเก่งกว่าที่คิดไว้ไงใช่ เออร่าเริงสดใส
โอ้ได้เลยค่ะ คือหนูโดนปลายฟ้าแกล้งบ่อยมากปลายฟ้าจะชอบแบบว่า <laughs> แย่คือหนูจะมีฉายาเป็นหมาใช่ไหมคะปลายฟ้าก็จะชอบพูดกับหนูว่า อยากกินหมาล่าจังเลยอย่างงี้ <laughs> ก็แบบปลายฟ้าชอบกวนหนูอะแล้วก็แบบพูดอย่างนี้ทั้งวันเลยใช่แต่ความจริงเป็นคนพูดเยอะมากบนเวทีก็จะแบบว่าพูดไม่ค่อยเยอะหรือถ้าจะพูดก็อาจจะแบบพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ ตาม character เด็กใช่แต่ความจริงแล้วพูดเก่งมากค่ะ
พี่นิชาก็พูดไม่รู้เรื่อง
เป็นอย่างนี้เป็นทุกวันค่ะ ใช่
ก็พี่นิชาก็พูดตลอดค่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพี่นิชาจะพูดตลอดค่ะ ไม่ว่าทุกคนจะเหงาหรือว่าจะแบบว่ามีความสุขอยู่แล้ว พี่นิชาก็จะพูดตลอดค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
อุ้ยคือแบบไม่อยากพูดอย่างนี้เลยเพราะว่านิชาเป็น bestie หนูเรื่องนี้เลย เพราะว่าคือหนูอะแบบ คือทุกครั้งที่หนูอยากกินอะไรใช่ไหมน้องก็จะไปด้วยตลอดตลอดที่แปลว่าวันหนึ่งวันละแบบสองสามรอบหรือแบบว่าคือทุกครั้งที่สั่งของก็จะมีนิชาเป็นเพื่อน ส่วนใหญ่ก็จะแบบสั่งกันสองคน แต่ว่าคนที่กินหลักๆจะเป็นนิชานะคะหนูจะสั่งด้วยแต่แบบสั่งด้วยทุกรอบไง ก็เลยแบบไม่ว่าแล้วกันเนาะเพราะว่าสั่งด้วยกัน <laughs> ก็จริง ๆ ก็มีค่ะแต่หนูก็จะสั่งด้วยตลอดไม่รู้สั่งทำไมเหมือนกัน
อยากกินอะไรก็ทักลงกลุ่มนิชาเอาไหม เอาหมด
เฮ้ยไม่คิดเลยว่าจะตอบหนูอะตอนแรกคิดว่าเป็นพี่สตังปอนด้วยซ้ำพี่สตังปอนก็ชอบกินเหมือนกันชอบทำกับข้าว
ยังไม่เท่า ยังไม่เท่า
จริงเหรอไม่รู้ตัวเองเลยอะเพราะก็ไม่รู้ตัวเองเหมือนกันว่ากินเยอะค่ะใช่ ใช่ก็ดีใจค่ะที่ได้ <laughs> ที่ได้กินเยอะเพราะว่าแม่บอกว่าหนูไม่ค่อยกินข้าวค่ะ
หนูคิดว่าน่าจะมีคนหลับมากกว่าหนูนะ คือหนูก็นิดนึง คือแบบเราเป็นคนรักการนอนค่ะ แต่ก็ไม่คิดว่าจะเป็นแคนดิเดตขนาดนี้ <laughs> ใช่ค่ะ ก็ปกติก็เป็นคนนอนครบค่ะ แบบว่านอนครบ8ชั่วโมงเลยค่ะ แต่ว่ากี่โมงอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> ใช่ค่ะ แต่ว่าก็นั่งรถมาหนูก็จะชอบหลับเป็นเรียกว่าพักสายตาดีกว่าค่ะ ใช่ค่ะแล้วเพื่อเราเก็บรักษา energy ไว้เราจะได้boost ได้ ถูกใช่
คือหนูแบบว่าถือคติว่าอยากนอนให้ครบ 48 ชั่วโมง คือหนูอะแปลกใจเหมือนกันคือแบบเวลานอนในห้อง roommate ใช่ไหมมีสี่คนมีหนูชิเน่เอลและนิชาเนี้ยคือนิชาจะเป็นคนนอนเร็วมากหนูก็กลัวน้องเหงาหนูเลยนอนเป็นเพื่อนแต่พอหนูตื่นมาหนูไม่เจอใครแล้ว <laughs> เพราะว่าทุกคนแบบไปใช้ชีวิตกันแล้วแต่ว่าหนูยังอยู่ที่เตียงแล้วหนูก็แบบหึ อะไรอย่างงี้เอ๊ะทำไมนะแล้วมันจะมีวันหนึ่งที่เอลตกใจมากแล้วแบบเดินเข้ามาบ่ายสองแล้วยังไม่ตื่นหรออะไรเงี้ยหนูก็แบบอ๋อก็ตื่นแล้วตื่นตอนเอลเดินเข้ามา
ฝากเพลงเดบิวต์ของพวกเรารุ่น 4 CGM48 ด้วยนะคะ เพลง Hetaretachiyo หรือในชื่อภาษาไทยคือ สิ้นสุดทางแพ้ ก็สามารถไปดู MV นะคะได้ที่ YouTube CGM48 Official ค่ะ หรือว่าจะฟังได้ที่ Streaming Platform ทุกที่เลยนะคะ ก็ฝากด้วยค่ะ ฝากไปปั่นวิวด้วยนะคะ
พวกคนขี้แพ้อย่างนี้ ทำไมไม่ลองวิ่งดูสักทีสักทีได้หรือเปล่า ลองทำดูครั้งนี้สักคราว ทำให้เต็มที่สักครั้งถึงแม้ว่าจะยังไม่ถึงจุดหมาย ลองนะแค่นิดๆลองแค่10 วิฮู้ให้เป็นครั้งแรกในรอบหลายๆปีสุดแรงวิ่งเลยไซโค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 ความรู้สึกนี้จำไว้เลย
เซโนะ
กันบาเด
เชื่อว่าแฟน ๆ ที่ได้ฟังสัมภาษณ์ของน้อง ๆ ต้องโดนตกแน่นอน แต่ละคน character ชัดเจน ยังไงก็ฝาก support น้อง ๆ แก๊งนี้กันด้วยนะคะ และอย่าลืมไปปั่นวิวกับเพลง สิ้นสุดทางแพ้กันเยอะ ๆ นะ เอาละค่ะ คุณผู้ชมค่ะเผลอแป๊บเดียวก็หมดเวลาของรายการดาราเดลี่บันเทิง WeekEND แล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ครั้งหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แต่ก่อนจากกันขอย้ำช่องทางการรับชมรายการอีกสักครั้งนะคะ เจอกันได้ใหม่ 13 นาฬิกาเป็นต้นไป ชมสดๆทาง Facebook daradaily.com และ YouTube daradaily official วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ